รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สบู่แบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูดีมีออร่า ยอดขายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการของแก๊งสามซ่าของเราสามคน
ที่จะเป็นหาร้านเด็ดร้านโดนร้านดังทั่วไทย
มานำเสนอแบบยกทั้งร้านมาไว้ที่นี่กับรายการสามซ่าพา
สามซ่าพาแซ่บ เดี๋ยวท่าเราใหญ่ขึ้นทุกวันเลยนะ
เหมือนชีลีดเดอร์
แล้วเมื่อกี้เต้นกันเหมือนสาวรำวงเหมือนกันนะ
แต่วันนี้นะคะไหนๆก็เจอพวกเราสามซ่าพาแซ่บแล้วนะคะเราก็ต้องมีอะไรแซ่บๆมานำเสนอกับคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ จ้ะ
คุณผู้ชมค่ะ
อ่า
ต้องบอกเช่นนี้แหละ
อ่ายังไง
ว่า ร้านที่เอามาวันนี้เนี่ยนะคะเป็นร้านที่แสนจะธรรมดาธรรมดา
โอ้โห แหมแต่ถ้าธรรมดาทางเราไม่มีทางที่จะเชิญมาแน่นอน
อืมเพราะว่าคนทำแซ่บมาก
แม่ลิ้นลิ้น ลิ้นแม่
รักมาก เราและที่สำคัญนะคะวันนี้คุณผู้ชมได้รัวริ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาเด็ดเขาเผ็ดเขาแซ่บไฟลุกเลยนะคะแต่จะลุกขนาดไหนล่ะคะ <laughs> ไปพบกับลูกปัดได้เลยค่ะ
ฮัลโหล ตอนนี้ลูกปัดอยู่ที่ซอยนวลจันทร์สามสิบแปดนะคะเขาว่ากันว่าที่นี่มีร้านหมูย่างรสเด็ดนะคะชื่อร้านว่ามหาศาลหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุกโอ้โหคุณผู้ชมค่ะแค่ชื่อก็แปลกแล้วยาวเป็นรถไฟขนาดนี้อยากจะเห็นร้านแล้วค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะว่าแต่ว่าร้านอยู่ที่ไหนคะพี่ ร้านหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุกไปทางไหนคะพี่ ไปกันเลยไปไปไป อ้าวเดี๋ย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 วพี่จอดทำไมคะเนี่ย ถึงแล้ว
มหาศาลหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุก หมูย่างเลื่องชื่อแห่งซอยนวลจันทร์สามสิบแปด จากผู้ช่วยเชฟบนเรือสำราญที่เดินทางมาแล้วรอบโลก จนมาถึงจุดอิ่มตัวเลยตัดสินใจลาออกแล้วผันตัวเองมาทำหมูย่างขาย โดยจุดเด่นของทางร้านจะมีหมูย่างสองแบบคือ หมูย่างแบบดั้งเดิม และอีกแบบที่ถือเป็นไฮไลท์ของร้าน นั่นก็คือ หมูย่างแบบเผ็ดไฟลุก ที่กำลังฮอตอย่างมากในตอนนี้ ที่เด็ดอยู่ที่รสชาติแบบจัดจ้านลงตัว มีความเผ็ดร้อนและหอมยั่วน้ำลายอย่างมาก ยิ่งถ้าได้ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ
คุณผู้ชมคะหมูย่างแจ่วว่าเด็ดแล้วนะคะแต่ชีวิตของพี่กรันนั้นทั้งเด็ดกว่าค่ะเราจะยกทั้งร้านหมูย่างและพี่กรันนะคะไปหาแก๊งสามซ่ากันที่สตูกันเลยค่ะ
และนี่คือมหาศาลหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุก สวัสดีค่ะคุณโดม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ชายสุดหล่อที่ยืนอยู่ตรงนี้ชื่อคุณโดมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แต่ถามตามตรงนะคะว่าชื่อร้านทำไมมันยาวซะเหลือเกินแล้วคะคุณ
อืมอืม
<laughs> คือตอนแรกครับผมชื่อร้านชื่อหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุกแต่ว่าอาพอไปไปมาๆก็อยากเปลี่ยนชื่อให้มันสั้นลงก็เลยเป็นอ่ามหาศาลหมูย่าง
อืม
ค่ะ
อืม
อ่า
ครับแต่ว่าทีนี้ลูกค้าหลายท่านก็สับสนว่ามันมันร้านเดียวกันหรือเปล่า
อ่ะ
อ๋อก็คือตอนแรกอะมีชื่อแรกแล้วก็มีชื่อสองลูกค้าสับสนปุ๊บอ่ะเอาสองชื่อรวมกันเลยก็แล้วกั
อะไรอย่างเงี้ย เฉลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs>
อ๋
น
ใช่ครับ
อ
คุณโดมเนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยเชฟบนเรือสำราญมาก่อนเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับทำอ่าประมาณเกือบสองปี
คือแต่การตัดสินใจจู่ๆนะจากภาคพื้นเนี่ยนะฮะจะไปอยู่บนเรือเป็นปีๆต้องมีแรงบันดาลใจอะไรหรือคิดว่ามันต้องจุดเปลี่ยนของชีวิต
อืม
เหมือนเหมือนผมเรียน สายอาหารมาครับผม
ค่ะ
อืม
ก็ทำงานโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ก็อ่างานเรือสำราญเนี่ยเป็นเหมือนกับ ความฝันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่างานเรือสำราญเป็น
อ๋อ
อืม
ยังไงอะไรเงี้
อืม
เป็น
ยครับก็เลยลองลอง
เรือสัญชาติไหนคะ
ลองไปดู อ่าเรือเป็นของอ่านอร์เวย์ครับ
โอ
อืม
เป็นของชาตินอร์
แล้ว
้
เวย์
สัญชาตินอร์เวย์แล้วเส้นทางการเดินเรือแล้วเขาไปทางแถวไหนอะไรยังไงบ้างที่คุณได้ไปเที่ยว
อืม
เรือที่ผมไปก็จะเป็นรอบแรกจะเป็นยุโรปแล้วก็รอบสองเอเชีย
อ๋
ที่คุณดังนั้น
โอ้
อ
กี่ประเทศเคยนับแม้ว่าตัวเองเคยได้ไปกี่ประเทศเออ
เออไปไหนมาบ้างเงี้ย
ก็สเปนอิตาลีนอร์เวย์สวีเดนโปรตุเกสอะไรเงี้ย
โอ้โห เดินสายเหมือนกันนะ
ไปเยอะเลยอ่ะ
เออ
ครับ
แล้วทำไมแล้วทำไมเป็นยังไงมายังไงถึงว่าปิ้งหมู
ยัง
เออนั่นน่ะสิ
ขายล่ะคะคุณ
ครับก็เออพอดีเพื่อนผมเขาทำอ่าจริงๆแล้วเพื่อนผมเขาทำร้านติดลมหมูทอดปลาร้าอยู่
ค่ะ
อืม
ครับผมแล้วก็เออเขาชวนผมเนี่ยมาทำเหมือนกับเป็นเป็นอีกแบรนด์หนึ่งครับเป็นแบรนด์ใหม่ให้เข้าถึงกับ
อืม
อ่าลูกค้าได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ค่ะ
ครับถึงตรงไหนละ
ทำไมตัดสินใจลงจากเรือ
ทำไม เออลงจากเรือเพราะอะไรถึงแบบมาทำเป็นหมูย่างเนี่ย
เออ
ก็เมื่อมันทำไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่า มันมันพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อิ่มตัว
อืม
อืม
ใช่ครับเราเราก็เลยแบบตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านเราดีกว่า
อืม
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 นะพอมาตัดสินใจทำหมูย่างเพราะเพื่อนชวนเนี่ยนะคะก็อ่ะต้องมาศึกษาถูกไหม
ครับ
อืม
ใช่ครับ
มาศึกษามาวางแผนว่าเออคุณจะมีกี่รสชาติอะไรยังไงอ่ะมีกี่อย่างคะคุณ
อืม
ครับอ่าตอนนี้หมูย่างมีสองรสชาติครับมีรสดั้งเดิมแล้วก็รสเผ็ดครับ
ค่ะ
เอาสูตรมาจากไหนคะหมูปิ้ง
ครับผม สูตรเนี่ยก็เอ่อต่อยอดมาจากอ่าร้าน เพื่อนผมที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับหมูนี่แหละครับร้านติดลมหมูทอดปลาร้า
ครับ อืม
แล้วก็อ่าเอามาปรับแต่งนิดหน่อยมาอ่าพัฒนาด้วยกันเนี่ยแหละครับจน
ค่ะ
จนเป็นอ่าตัวนี้ขึ้นมาครับผม
ค่ะ
อืม
ใช่
เผ็ดไหมพี่ผู้
แต่เผ็ดก็คือเผ็ดใช่ไหม
เผ็ด เผ็ดแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยคุณผู้ชม
จริงป่ะ
ดี ลิเป็นสายกินเผ็ดแหละ
เผ็ดแบบไม่มีอะไรกั้น
อืม หอมพริกอ่ะ คุณผู้ชมอร่อย
จะบอกว่ารสชาติอ่ะเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดจนขม
อืม
เผ็ดหอม
อืมเผ็ดหอมรสชาติยังดียังได้ความเป็นหมูปิ้งยังมีความนุ่มอยู่
คุณโดมคุณโดมขายไม้เท่าไหร่อะคุณโดม
หนูก็แบบข้าวเหนียวนะ
อ่าตอนนี้
อืม
ไม้ละสิบสองบาทครับผม
ไม้ละสิบสองบาท
ครับ
คุณลูก
อะไรนะ
ปลาร้าอร่อยมาก
จริงเหรอ
ครับผม
เฮ้ยหนูชอบแบบเผ็ดจังเลยอ่ะ
แต่แบบเผ็ด
กินปลาร้า
แบบเผ็ดอร่อยมากจริง
อื
คุณโดม
ม
ครับผม
หมูคุณโดมมันนุ่มด้วยนะ
ปลาร้า
คุณโดมหมักยังไงอะคะหมูนุ่มจังเลยอย่าบอกนะหมักแล้วน้ำยาปรับผ้านุ่มตี
อืม ว้าย ได้มั้งคะลูก
ครับก็อ่าพัฒนามาเรื่อยๆนี่แหละครับแต่ว่าจริงๆก็อยากให้ได้นุ่มเยอะกว่านี้นะฮะ
อืม
อยากให้นุ่มกว่านี้เหรอคะ
เหรอ
ครับผมใช่ครับ
แล้วร้านคุณตั้งอยู่ที่ไหนอะต้องขายอะไรยังไงมั่งเนี่ย
อ่าหน้าร้านอยู่ที่ซอยนวลจันทร์สามสิบแปด
อ้าว
อืม
ครับ
อ้าวแถวใกล้บ้านฉันนี่
ใกล้บ้านแน่ใกล้บ้านเธอที่สุดใกล้บ้านเธอมาก
เออ
เงี้ย
เออใกล้บ้านอ่ะ
ครับ
ตรงนั้นเป็นหน้าร้านหรือว่าเป็นแหล่งผลิตคะ
เป็นเป็นหน้าร้านด้วยแล้วก็ผลิตที่นั่นด้วย
อืม
ค่ะแล้วเป็น
อืม
หรอ
เป็นแฟรนไชส์ด้วยไหมหรือมีสาขามีอะไรยังไงไหม
อืม
อ่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนรับไปขายครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นรูปแบบของแฟรนไชส์เต็มตัว
ค่ะ แล้วเราคิดจะทำไหมในอนาคตเป็นแฟรนไชส์อย่างเงี้ย
ครับผม ก็ก็น่าจะมีครับก็คงจะมีฮะ
อีกนานไหมกว่าจะมี
ทำไมอ่ะฟังดูเหมือนเธอจะทำแล้วเนี่ย
ก็น่าจะเร็วๆนี่แหละฮะ
อีกนิดนึงก็รู้นะพี่หนูก็ว่าเออมันเป็นอาชีพที่หนูทำได้อยู่นะ
อ๋อ แล้วแล้วอย่างนี้หน้าร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะไรยังไงบ้างคะวันไหนบ้าง
ครับผมอ่าตอนนี้เปิดอ่าหกโมงเช้าครับผมถึงสี่ทุ่ม
อืม
อืมยาวเหมือนกันนะ
โหเปิดดึกเหมือนกันนะ
ใช่ฮะ
อืมอืม
คุณโดม
ทำไมเปิดยาวอ่ะ
เปิดยาวขนาดนั้นคุณทำมาละกี่ไม้น่ะกี่ร้อยไม้อ่ะ
ก็ตอนนี้เฉลี่ยประมาณละสามร้อยกว่า
โห
ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ยังไม่เยอะเท่าไหร่ด้วยแต่มือตอนนี้ลอกไปหมดแล้วนะ
อืม
ครับ
คุณโดมถ้าเกิดว่าเทียบตอนที่ทำเป็นผู้ช่วยเชฟอยู่บนเรือสำราญกับตอนนี้ที่มาทำหมูปิ้งอ่ะ
จ้ะ
อืม
รายได้มันต่างกันเยอะไหมคะ
คือผมมาทำตรงนี้ก็เป็นได้เป็นเงินเดือนเนาะแต่ว่าคือเราก็เริ่มกันด้วย
ค่ะ
ไม่เยอะลงทุนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเงินเดือนก็ยังไม่ถึงกับกับเรือ
อืม อืม
อืม
สำราญแต่ส่วนของกำไรเนี่ยเราก็
แต่
เอาไปไป
ต่อยอดธุรกิจ
ต่อยอดธุรกิจใช่
อืม
อ่ะถ้ารายได้ยังไม่เทียบเท่าเรือสำราญแต่อนาคตมันมันมันแซงแน่นอนแต่ถ้าวัดความสุขตอนนั้นกับตอนนี้
อืม มันมันมากกว่าอยู่แล้วล่ะ
ก็ ความสุขตรงนี้ก็สบายใจกว่า
เป็นเจ้า
อืม
ครับเพราะอย่างครับอย่างน้อยๆก็อยู่บ้านเราอะไรเงี้ย
นายตัวเองอะเนาะ
อื
ฮะอยู่ใกล้
เออจริงจริง
ม
ครอบครัวครับ
ที่ถึงบ้านก็ยังได้อยู่เห็นบ้านอ่ะโอ้พูดงั้นเถอะ
อืมอืมอืม
<laughs> ครับ
แต่เผ็ดคือเผ็ดถึงใจแต่ขอชมนะ
อร่อยอะแม่
ปลาร้าเขาอร่อย
ถูก
อร่อยแบบเหลือเชื่อมากเลยดังนั้นใครที่สนใจช่องทางที่จะติดต่อคุณไป
อืม เออเพื่ออยากจะสั่งอะไรอย่างเงี้ย
ทางไหนได้บ้าง อืม
ครับผมตอนนี้มีอ่าเพจ Facebook ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
มหาศาลหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุกครับ
อืมอืมอืม
เบอร์ติดต่อก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวช่วยขึ้นไหม
เบอร์อ่ะเดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ได้
อ่า
นะคะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อขึ้นหน้าจอให้เนื่องจากเขาห่างเมืองไทยมานานนะคะอาจจะเจอ
เออ เขาอยู่มานานแล้วแต่เขาจำเบอร์ไม่ได้
อ๋อเหรอ
สมมติว่าชมพู่อยากจะเอาไปขายบ้างอ่ะคุณต้องให้สั่งเท่าไหร่
อืมถ้าเกิดว่าไปรับที่หน้าร้านใช่ไหมครับจะไม่มีขั้นต่ำ
ค่ะ ก็คือสิบสองบาทเลือกไปได้เลย
ก็ก็คือ ใช่ครับหรือว่าขายส่งก็แพ็คหนึ่งสองแพ็คก็ได้เลยแ
เนาะ
อ๋
ต่
เขามีเป็นแพ็คแบบ
อ
อ๋อ
นี้
ครับถ้าเกิดว่าจะให้ส่งต่างจังหวัดหรือว่าจัดส่งอะไรเงี้ยจะ
เออน่าสนใจ
อืม
มีขั้นต่ำตอนนี้อยู่สองร้อยไม้
คุณแล้วเราส่งต่างจังหวัดอ่ะคุณส่งยังไงมันต้องแพ็คความเย็นไหมคะ
ใช่ ก็ตอนนี้เราจะใส่กล่องโฟมครับผมแล้วก็ส่งเอ่อรถบขสอะไรเงี้ยครับผมเป็น
อ๋อ
อ๋อ
คือได้ข้ามคืนอ่ะได้แบบข้ามคืนอืมอืม
ก็เป็นช่วงเริ่มต้นอยู่ ใช่ครับ
แล้วเราไปแล้วเก็บได้กี่วันอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่องอ่า
ช่องฟรีซ
ช่องธรรมดา
ช่องอมรินทร์
ช่องห้า
นะ
คนละช่องกัน
คนละช่อง
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่องธรรมดาตู้เย็นธรรมดาก็อาจจะอยู่ประมาณสามถึงเจ็ดวันแล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
อุณหภูมิ
อืม
ค่ะ
ของของ
อืม
ถ้าฟีด
ลูกค้า ถ้าฟรีซก็เป็นเป็นเดือนเลยใช่
เป็นเดือน
น่าสนใจ
เออน่าสนใจได้ไปทำธุรกิจต่างจังหวัดนะคุณผู้ชม
เฮ้ยนี่เธอจริงจังกับการย่างมากเลยนะลิ
จริงจังมาก ลิเพิ่งเพิ่งกลับพี่เขาก็กลับอีกแล้วไม่รู้พี่เขาเขินหรือว่าลิปิ้งห่วยแล้วเนี่ยพี่ก็งง
พี่เขาเขินนี่ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับผม
ปกติขี้เขินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยิ่งมาอยู่กับเราสามตัวอีกเนี่ยนะเอ้ยสามคนอีก
สามคน อืม
อืม
ครับผม
ขี้เขินไปใหญ่เลยไอ้ให้ฝากทิ้งท้ายหน่อยคุณโดมรักคุณโดมอีกทีนึง
ครับผมอ่ามหาศาลหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุกนะครับอยู่ซอยนวลจันทร์สามสิบแปดครับผมปากซอยนวลจันทร์สามสิบแปด
ครับ
ค่ะ
อืม
ยังไงไปกันได้อุดหนุนเขาได้นะคะเพราะว่าอาจจะพูดน้อยๆขี้อายขี้เขินนะคะแต่ขอโทษหมูย่างเขาแซ่บมาก
จ้ะ เออ
อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆค่ะวันนี้ขอบคุณคุณโดมด้วยนะคะขอบพระคุณค่
ค่ะ อ่า ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
ในเมื่อหนูมีหมูย่างนะคะมานำเสนอแล้วเนี่ยนะคะหมูย่างแซ่บๆมานำเสนอ
ค่ะ
ใช่
อืม
แม่เองก็มีผู้ชายแซ่บๆมานำเสนอในช่วงหน้าเช่นเดียวกันค่ะรอสักครู่ค่ะ
อุ๊ย แล้ว
อี